ความแน่นอนที่ไม่มีอะไรแน่นอนกับชีวิตของคนเรา คำนี้ ไม่มีอะไรเกินจริงกับโลกที่นับวัน วิวัฒนาการและความล้ำหน้าเข้ามามีบทบาทในชีวิตเรา การปรับตัวคือสิ่งสำคัญว่า เราจะอยู่ที่เดิมหรือจะเดินหน้าไปต่อ มันคือคำตอบที่บางครั้ง ก็ทำให้ชีวิตง่ายขึ้น เหมือนการตัดสินใจเดินทางไกลในวันนี้ แค่ช่วงเวลาหนึ่งระหว่างทาง บางสิ่งก็อาจเปลี่ยนไปในระหว่างนั้นเพียงเพราะเราโฟกัสกับสิ่งที่เราทำมากจนเกินไป แต่นั่นแหละ การเปลี่ยนแปลงย่อมมีผลกระทบตามมาเสมออยู่ที่ว่ามันจะช้าหรือเร็ว แต่มันเกิดขึ้นแน่ และส่วนใหญ่มันมักจะเกิดขึ้นในตอนที่ เราไม่ได้ตั้งตัว ผมตื่นขึ้นมาในเช้าของวันที่สอง ในวันนี้ที่เรามีเป้าหมายกันว่า อยากจะไปแม่สาย ที่เพิ่งคิดได้เมื่อพิมพ์บอกว่า มันคืออำเภอหนึ่งที่อยู่เหนือสุดของสยาม เราเลยสรุปกันว่า ถึงแม้จะต้องเดินทางกันต่อในระยะห่างที่ต้องเดินทางออกไป ก็ขอไปดูสักครั้ง จะได้ไม่ติดใจถึงแม้จะเสียเวลาไปบ้างในการเดินทางครั้งนี้ พื้นที่ในตัวเมืองที่มีฝุ่นตลบอบอวนไปทั้งเมือง เพราะก่อนที่เราจะเดินทางมาไม่กี่วัน แม่น้ำกก ได้ล้นตลิ่ง ทำให้พื้นที่เขตในเมืองได้รับผลกระทบเป็นวงกว้าง ภาพที่ผมเห็นเป็นภาพที่คุ้น ในความทรงจำ เพราะมันเคยเกิดขึ้นกับตัวเองช่วงสมัยเรียนมหาลัยในปี ห้าสี่ ตอนนั้น น้ำท่วมที่ใต้หนักมาก สองถึงสาม คืนที่เราติดอยู่บนตึก เราอาจไม่เข้าใจว่าคนที่เห็นมันกับตา สิ่งของภายในบ้านที่ปริมาณน้ำเพิ่มระดับและพัดพามันไป มันจะต้องรู้สึกยังไง จนหลังน้ำท่วมความหดหู่ที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น มันก็กินระยะเวลาเป็นเดือน หรือจนกว่าเราจะหาสิ่งที่ทดแทนของเหล่านั้นได้ กลิ่นอับจากข้าวของเครื่องใช้ จากบ้านคน ที่ได้รับความเสียหาย นำมาทิ้ง และกองไว้หน้าบ้าน เพื่อรอหน่วยงานรัฐมาเก็บกวาดเป็นภาพจำที่ผมไม่มีวันลืม น้ำท่วมหนึ่งครั้งกวาดทุกสิ่งทุกอย่างในบ้านหมด ไม่เหลือ หลายคนบอก รอดชีวิตมาได้ก็ดีแล้ว แต่ผมอยากให้ทุกคน เข้าใจบางสิ่งว่า รอดมาได้นี่ ต้องมาเริ่มใหม่หมด บางคนถึงกับพูดตัดพ้อว่า ตายไปยังง่ายกว่า เพราะแค่เงินจะซื้อของสักชิ้น ข้าวสักกล่อง ยังไม่มี นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราจะได้เห็นความเหลื่อมล้ำในสังคมที่เราอยู่ในทุกวันนี้ ว่ามันมีอยู่จริง เราเริ่มออกมากินข้าวประมาณ เก้าโมงกว่า ที่ร้านซีเปียวพาณิชย์ ร้านที่พรีมเลือกมาจาก ติ๊กต็อก มาเชียงรายต้องไม่พลาดที่จะมาที่นี่ เรานั่งคุยกันในระหว่างที่รออาหาร กับบรรยากาศที่ไม่ใช่วันหยุดของใครหลายคน ผมเริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไม คนเดี๋ยวนี้ถึงไปไหนมาไหนคนเดียวได้ และหลายคน ก็มักจะเลือกใช้ชีวิตแบบสันโดษ จากการได้คุยกับเพื่อนคนหนึ่งก่อนลุกไปเข้าห้องน้ำ เขาบอกว่าเมื่อก่อนเราจะเข้าห้องน้ำไม่เกิน ห้าถึงสิบ นาที เพราะด้วยกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ แต่ในปัจจุบันคนเราเข้าไปอยู่ในห้องน้ำได้เป็นชั่วโมง นั่นเป็นเพราะว่ามือถือที่เราพาเข้าไปด้วย มันก็จริงที่เราปฏิเสธไม่ได้เลยว่าในปัจจุบัน เราปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างน้อยลงมาก ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน ครอบครัว พี่น้อง หรือแม้แต่คนรัก เพียงเพราะแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียที่เราใช้ไม่กี่อัน มันมีข้อมูลที่น่าสนใจอยู่ในนั้น ที่เราต้องการจะรู้ มันมีภาพ ที่เราต้องการจะเห็น มันบอกเราได้เมื่อเราหลงทาง และผมว่ามันคงดีไม่น้อย ถ้าเราย้อนกลับไปเป็นในแบบเก่า ที่เราไม่ต้องมีมันมากในชีวิตของเราขนาดนี้ก็ได้ ขอแค่มันเป็นเพียงส่วนหนึ่งที่ไม่รบกวนเวลาส่วนใหญ่ของชีวิตเรา เพราะสุดท้ายผมว่า สิ่งที่สำคัญจริงๆแล้ว คือสิ่งที่อยู่ต่อหน้าเรา และสิ่งที่อยู่รอบข้างเรามากกว่า หลังจากมื้อเช้าเสร็จไปเราเดินทางไปที่พิพิธภัณฑ์บ้านดำของอาจารย์ถวัลย์ โปรแกรมนี้อยู่ระหว่างทางที่เราจะไปแม่สาย พิมพ์เล่าให้ฟังว่า เมื่อสมัยเรียนมัธยมเขาชอบศิลปะมาก ศิลปินคนนี้เป็นคนหนึ่งที่ทิ้งผลงานไว้มากมาย ให้เราได้ดู และได้สร้างสถานที่ ที่จัดเก็บของสะสมไว้เป็นจำนวนมาก ซึ่งนั่นก็ทำให้ผมคิดเรื่องหนึ่งได้ว่าจริงๆแล้ว คนเราไม่ต้องอธิบายอะไรในสิ่งที่เราเป็น และกำลังลงมือทำ ในสิ่งที่คนอื่นไม่เห็นด้วย แต่เวลามันจะเป็นเครื่องพิสูจน์สิ่งที่เราทำว่าการกระทำของเรานั้น หากยึดมั่นในสิ่งที่ถูกต้องสักวัน คนจะเห็นเอง และมันจะเป็นสิ่งที่ทำให้น้ำหนักของความเชื่อมั่นในสิ่งที่เราคิดและพูดออกไป หนักแน่นกว่าการที่เราพยายามที่จะหาคำอธิบายในตอนที่เขาไม่มีความเชื่อและคิดจะเปิดรับฟัง กับสิ่งที่เราพูดเลย มันก็เหมือนกับสุภาษิตที่ผมไม่ค่อยเข้าใจว่าทำไมคนไทย มักจะมีคำสร้อยคำคม คนเราตายไปเอาอะไรไปไม่ได้สักอย่าง สิ่งที่จะยังอยู่คือความดีให้คนได้พูดถึง ผมว่าคำนี้แม้ในปัจจุบันคนอาจจะลืมง่าย แต่กุญแจสำคัญของมันก็ยังคงเป็นเรื่องที่ คนจะพูดถึง เมื่อเราไม่ได้อยู่แล้ว เพราะบางอย่างต้องใช้เวลาในการพิสูจน์มัน
ตอนนี้เครื่องจักรแล้วก็ น้ำใจของคนไทยนะครับผม ก็มาทั่ว ทุกสารทิศ ที่แม่สาย แต่ว่าคนที่อาจจะไม่มีธุระจำเป็นนะครับผมก็พยายามที่อย่าเข้ามาในพื้นที่ นะครับผมเพราะว่าไม่งั้นการช่วยเหลือนี่ก็จะเข้ามาไม่ถึง
นี่คือสภาพแม่สายในช่วงที่ผมไปเที่ยว บ้านเรือนที่ได้รับความเดือดร้อนจากโคลนถล่มทำให้ ภายในบ้านมีดินแดงจำนวนมาก ที่หากไม่รีบเอาออกไปก่อนมันจะแข็งตัว มันจะทำให้คนเหล่านี้กลายเป็นหินก้อนยักษ์ภายในบ้าน ที่นี่ไม่มีน้ำ ไฟฟ้าถูกตัดขาดเป็นวงกว้าง หลายคนสิ้นเนื้อประดาตัวไม่รู้ว่า จะเริ่มจากจุดไหนก่อน แต่สิ่งหนึ่งที่ผมได้เห็นตลอดทาง ที่มุ่งหน้าสู่เชียงราย นั่นคือน้ำใจจากทั่วทุกพื้นที่ก็วิ่งคู่ขนานมาพร้อมกับผมด้วยเช่นกัน อารมณ์อยากเห็นสิ่งที่สวยงามเปลี่ยนเป็นความหดหู่ พอเข้าใจดี จากประสบการณ์ที่เคยผ่านมาในอดีต ผมกับพีมได้แต่ยืนมองช่วงหนึ่ง ก็ได้มีนักข่าวมาสัมภาษณ์คนนอกที่เข้ามาในพื้นที่ ว่าเห็นแล้วรู้สึกยังไง ผมไม่ได้มีคำตอบที่ดีที่สุด เพราะสิ่งที่เขาต้องการคือแรงงาน เครื่องจักร และพื้นที่ในการทำงาน ผมกับพีมเลยรีบปลีกตัวออกมาไปซื้อมาม่า น้ำดื่ม ให้กับศูนย์พักฟื้น ที่มีคนเสนอตัวมาจากทั่วทุกสารทิศ เพื่อให้พวกเขาเหล่านั้นได้มีของกินที่จะช่วยเหลือผู้ประสบภัยต่อไป ภาพที่เราได้เห็น ผมไม่ค่อยอยากจะนำเสนอสักเท่าไหร่เลย บอกกับตัวเองว่าเรากลับเข้าเมืองกันก่อนดีกว่า ในช่วงบ่ายที่เราก็ไม่ได้ดูเวลา การหาอะไรรองท้องในจังหวะแบบนี้ที่คิดว่า อะไรก็ได้ ก่อนที่จะกลับที่พักไปอาบน้ำ เปลี่ยนชุด และขับรถออกจากเมืองเพื่อมาที่วัดร่องขุน ในช่วงวัยเด็กตอนยังเล็ก โทรทัศน์น่าจะเป็นสิ่งเดียวที่เราได้รับรู้ข่าวสาร ตอนนั้นที่กลับจากเชียงใหม่ช่วง สิบห้า ปี ที่ได้ออกจากเซฟโซนครั้งแรก แม่ให้เงินติดตัวมา สี่พัน บาท กับการเดินทางจากหาดใหญ่ไปเชียงใหม่ หลังจากกลับไป ผมก็ได้แต่ภาวนาว่า จะได้กลับมาที่นี่อีก และวัดร่องขุนก็เปิดตัว หลังจากนั้น ผมหวังว่าสักวันจะได้มาเห็นของจริงสักครั้ง และวันนี้มันก็เกิดขึ้นจริง ผมเชื่อว่า คงไม่มีใครพลาดสิ่งนี้แน่นอน เมื่อได้เดินทางมาเชียงราย ตอนเช้าเราอยู่กับศิลปินสีดำ ตอนบ่ายที่นี่ก็จะขาวสะอาดสบายตาอย่างที่เห็น ทุกพื้นที่และรายละเอียดของที่นี่ มาจากความตั้งใจจากศิลปินที่มีชื่อว่าเฉลิมชัย
อันนี้เราเข้ามาที่วัดร่องขุนได้สักแป๊บหนึ่งนะครับผม อันนี้ก็ภายใน ก็บรรยากาศก็ประมาณนี้ สวยมากครับทุกคน ยอมรับเลยว่าสวยจริง พอเข้ามาตอนผมขับรถมาจากพะเยานี่ก็เห็น เอ่อ สีทอง นะครับผม อันนี้ก็เฮ้ย วัดนี้สวยจังพอ มาดูอีกที อ้อ วัดร่องขุน นะครับ ซึ่งก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวตลอดนะครับผมทั้งวัน แล้วก็ค่าเข้าสำหรับคนไทยไม่มี สำหรับนักท่องเที่ยวต่างชาติก็ หนึ่งร้อย บาท สวยครับ
แม่บอกว่า เขารู้สึกดีใจกับการได้เห็นผมใช้ชีวิตโลดแล่นบนเส้นทางที่ตัวเองเลือก เพราะด้วยเราเกิดมาไม่มีต้นทุน ที่บ้านไม่มีเวลาที่จะพาไปไหน เพราะทุกคนต่างใช้เวลาเพื่อการทำงาน แต่ผมก็ใช้เวลาทั้งหมดที่ผมมี ได้มีโอกาสทำมันและได้เห็น หลายอย่างที่ต่างจากที่เราคุ้นเคย แต่นั่นก็ไม่ใช่เป็นเพียงแค่ครอบครัวผมที่ไม่มีเวลา หลายคนที่เป็นนักเดินทางก็เจอคำตอบแบบนี้ เช่นเดียวกันจากครอบครัว ที่มันอาจจะเป็นแรงผลักดัน ให้พวกเขาเหล่านั้นออกมาทำสิ่งเหล่านี้ ตามความต้องการที่ขาดไปในช่วงวัยเยาว์ การเดินทางครั้งนี้ถึงแม้ อาจจะไม่ได้มีสถานที่ที่ดึงดูดใจเรา แต่ด้วยตัวผมเองอยากสร้างแรงบันดาลใจให้กับ คนที่กล้าแต่กลัว และอยากให้เก็บมันไว้ที่บ้าน เพราะเวลาของคนเรา มันก็ไม่แน่ไม่นอน อย่างที่ทุกคนรู้กัน